สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอขึ้นมาคุยกับเพื่อนๆนิดนึงในเรื่องของ สถานการณ์โลกสถานการณ์บ้านเมืองเรานะคะ เราจะอยู่กันยังไงคะ เครียดค่ะ กลัวว่าตัวเองจะมีอาการแบบ อันตรายนะคะ อันตรายต่อตัวเองแล้วก็ ต่อ แวดล้อมผู้คนแวดล้อมนะคะ ขอระบายกับเพื่อนๆนิดหนึ่งนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เหตุการณ์ในบ้านเมืองที่มันเกิดขึ้นเนี่ย รู้สึกว่าจะรับสภาพไม่ไหวแล้วค่ะ รับสภาพไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้ปวดหัวหนักมาก หวังว่าคลิปนี้จะไม่ไปรบกวน ความรู้สึกของเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ กรินอยากจะบันทึกเอาไว้ว่าสภาพจิตใจ กับ อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ความรู้สึกมันแปลกๆค่ะ แปลกๆ รู้สึก สับสนวุ่นวายใจแล้วก็ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขค่ะ มันอยู่กับที่ไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ มันรู้สึกหัวก็ปวด ค่ะ เนี่ยสถานการณ์ต่างๆนะคะ กับบ้านเมืองเรามันเกิดอะไรขึ้นคะเพื่อนๆค่ะ ข่าวแต่ละวันละวันนะดิฉันจะรับสภาพไม่ได้แล้วนะคะ ข้าวของก็แพงมากเลยค่ะ แพงไม่มีการควบคุมอะไร อะไรได้เลยอะ ใครใครขายราคาเท่าไหร่ก็ขายตามความพอใจ ตามความพอใจของตัวเอง รายได้คนเราก็หายากมาก รายได้ไม่มี แต่ข้าวของแพงเอาแพงเอา สังคมก็เน่าเฟะ แต่ละวันแต่ละวันมีแต่เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ อย่างแบบข่าวออกมาแต่ละทีนี่หดหู่มากค่ะเพื่อนๆค่ะ พ่อขืนใจลูกจนท้องอย่างนี้นะคะ ลูกสาวลูกเขยตีแม่สะบักสะบอม อีกอันนึงก็ลูกชายซ้อมแม่ อาการสาหัสจนกลายเป็นติดเตียง เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยค่ะ ลูกชายซ้อมแม่นะคะ แล้วก็เมียมีชู้ แล้วก็ชู้ก็อุ้ม ผัวเนี่ย ไปฆ่าทิ้ง มันเป็นอะไรกันนะ มันไม่มีใครที่จะช่วยเหลือ ผู้คนในบ้านเมืองเหรอคะเนี่ย องค์กรใดๆอะไรใดๆหน่วยงานใดๆมันเป็นยังไงหรือมันไม่มีอะไรที่จะ มารณรงค์เพื่อป้องกันแก้ไขอะไรต่างๆนะที่มันเกิดขึ้นกับสังคมเหรอคะ ยาเสพติดก็เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยค่ะ มันคือยังไงคะ มันเป็นยังไงกันเหรอหรือว่าต่างคนต่างต้องกอบโกยหานู่นหานี่เข้ากระเป๋าตัวเองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองแล้วก็ครอบครัวของตัวเองโดยไม่สนใจหน้าที่ของตัวเองเลยว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรแล้วควรจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีข่าวเช้าโชว์ออกมาไม่เว้นแต่ละวันนะคะ แล้วคนที่จ้องร้องเรียนสารพัดก็ร้องแล้วร้องอีกอยู่ ร้องไปร้องมา ร้องไปตบทรัพย์ไปก็มีนะคะ ร้องไปด้วยตบซับไปด้วยก็มีอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ย เหนื่อยท้อไม่ไหวแล้วนะคะ การบ้านการเมืองก็วุ่นวายงุนงงมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ยพี่กริณขออนุญาตเลยนะคะ จะอยู่ยังไงได้นะคะเพื่อนๆค่ะจะอยู่ยังไงให้มันสบายใจขึ้นมาบ้าง จะอยู่ยังไงให้เราไม่จมไม่ดิ่งแล้วก็ ไม่ถึงขั้นต้อง คือความไร้แรงต่างๆกับอารมณ์ของเรามันไม่ถึงขั้น เป็นอะไรมากไปกว่านี้เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงสังคมขนาดกริณเองเป็นคนที่มีสตินะคะ เป็นคนที่มีสติแล้วก็ปรงกับเรื่องต่างๆค่อนข้างเก่ง ในการปรงแต่แทบจะไม่ไหวแล้วคิดดูสิคะแล้วคนที่เขาอะ ที่สติเขาค่อนข้างแบบอ่อนไหวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงไปจะหลอนไปไหมหรือจะอะไรยังไงทางที่ดีคือวิธีการหลีกเลี่ยงก็คือไม่เสพข่าวแต่มันก็นะมันก็เป็นแง่คิดที่ดีค่ะในเรื่องไม่เสพข่าวแต่ถ้าไม่เสพไม่รับไม่รู้เลย สถานการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราตั้งตัวไม่ทัน เราจะไม่ทันค่ะเราต้องทันสถานการณ์ทันโลกค่ะทันทั้งโรคด้วยทันทั้งโลกด้วยนะคะทุกวันนี้ทันทั้งคู่คนที่อยู่รอบตัวใกล้ตัวแล้วก็ไกลตัวเราต้องรู้ให้เท่าทันทุกอย่างค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้กริณมาหมกตัวอยู่ในห้องนี้แล้วนะคะ ย้ายแล้วค่ะมันเหม็นค่ะเขาทำโครงการตรงนู้นก็เหม็นมากก็เลยพาน้องหนู น้องหมามาหลบอยู่ตรงนี้แล้วค่ะพาอพยพมาอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ไปชิงช่องมาแล้ววันนี้ตัดขนตัดอะไรแล้วนะคะค่ะ คนสวย คนสวยของแม่ นี่แหละคือยาหอมชูกำลัง ที่ทำให้มีกำลังใจเนาะ ย้ายมาอยู่ห้องนี้แล้วลูก ขี้ฝุ่นเต็มเท้าเลยค่ะ ยังไม่ได้นั่นฝุ่นเลย เหยียบไปตรงไหนก็ฝุ่นเต็มไปหมดเลย มลพิษก็เยอะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะเรามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆถึงความรู้สึกค่ะกริณก็ได้ระบายกับเพื่อนๆนิดนึงนะเพื่อนๆค่ะ ระมัดระวังตัวเองนะคะในทุกด้านเลยนะคะ สังคมทุกวันนี้เราต้องระมัดระวังตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพจิต ของคนในบ้านคนใกล้ตัวเราแม้แต่ตัวเราเองก็ต้องคอยหมั่นเช็คดูสุขภาพจิตใจของตัวเองร่างกายของตัวเองให้ดีๆนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นพวกกริณเองก็กังวลอยู่นะคะกังวลจนกระทั่งเครียด ค่ะเป็นห่วงไปหมดค่ะห่วงครอบครัวห่วงลูกห่วงหลานค่ะเพื่อนที่อยู่เยอรมันก็เมื่อวานคุยกันก็บอกห่วงมากเลยค่ะ อุบัติเหตุก็เยอะค่ะอุบัติเหตุจาก บนถนนหนทางหรืออะไรที่สิ่งที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงก็เยอะอุบัติเหตุจากผู้คนที่ใจร้ายใจดำที่หลอนที่ สติสตังไม่มีค่ะควบคุมอะไรตัวเองไม่ได้มุมคิดมุมมองอะไรของผู้คนสมัยนี้ไม่ว่าจะระดับ อย่างเอาง่ายๆเรื่องของบางคนเนี่ย มีให้มีกัญชาเสรีบ้างอะไรบ้างเลยค่ะมีความคิดเยอะแยะไปหมดที่จะทำอะไรก็ได้ให้มันเป็น ลักษณะของการ make money หรือยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะคะอันนี้แค่สงสัยนะคะทำไมเรื่องอื่นๆที่จะทำให้มีเศรษฐกิจมันดีขึ้นมันก็มีเยอะนะในการที่จะทำอะไรให้มันเป็นเม็ดเงินออกมานะคะ มันน่าจะมีหนทางอีกเยอะแยะมากกว่าที่จะให้มีใบกระท่อมใบกัญชาหรือยาเสพติดก็ควรจะปราบนะคะ บ่อนการพนันเถื่อน มันก็เถื่อนทั้งนั้นแหละเนาะเพราะบ้านเราไม่ได้เปิดแบบว่าเสรีเนาะบ่อนเนาะการพนันเถื่อนหมกอยู่ตรงนู้นเต็มไปหมดเลยออนไลน์ก็มีการพนันเต็มไปหมดเลยผู้คนติดการพนันออนไลน์กันงอมแงมค่ะ สารพัดแบบเลยทุกวันนี้ใครใครอยู่ใครใครได้ได้ใครใครไขว่คว้าก็ไขว่คว้า สติปัญญาคุณธรรมมนุษยธรรมอะไรต่างๆแล้วนะมันเสื่อมสลายไปหมดแล้วจริงๆหรือนะคะกรินก็ขออนุญาตมาทำคลิปแล้วก็บ่นๆระบายออกมานะคะเพื่อนๆค่ะเราจะไปอยู่ที่ไหนให้ปลอดภัยก็ต้องทำให้จิตใจตัวเองนี่แหละค่ะเยือกเย็นลงนะคะมีการแบบ ปลงให้ได้ นะคะในเวลาที่ปลงก็ต้องมี ความระมัดระวังด้วยไม่ใช่ปลงจนอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ เราต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะเพื่อนๆค่ะ เราต้องรู้ให้ทันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกลิ้นเหนื่อยค่ะทุกวันนี้เหนื่อยมากๆเลยค่ะกับแง่คิดมุมมองของผู้คนนะคะ เหนื่อยกับความสกปรกเหนื่อยกับความมักง่ายเหนื่อยกับความ อีลุงตุงนางหลายสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้น ค่ะเหนื่อยกับสังคมบ้านเราเนี่ยมันยังเป็นโลกที่สามไม่มีวันสิ้นสุด ไม่รู้เมื่อไหร่จะกระเถิบขึ้นมาอยู่เป็นโลกที่สองที่หนึ่งอะไรกับเขาแต่อย่างว่าขนาดเขาโลกที่หนึ่งเขาก็ยังรบกันเลยเนาะเขาก็ยังมีสงครามนู่นนี่นั่นเลย นั่นแหละคือความที่มันไม่ลงตัวกันศีลไม่เสมอกันนะคะความขัดแย้งก็เกิด บานปลายเป็นความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องทำใจแล้วก็ปรงอนิจจังนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะหมั่นทำบุญสุนทานไหว้พระสวดมนต์ภาวนาค่ะทำใจให้สบายนะกินให้ได้ นอนให้หลับ สุขภาพแข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอ ค่ะล้างมือบ่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะใส่แมสเมื่อออกไปในที่แออัดพบเจอผู้คนนะคะอย่าให้เกิด ติดเชื้อโควิดขึ้นมาพอติดขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะผลข้างเคียงมันตามมาเราไม่รู้หรอกนะคะมันจะมีอะไรบางคน แข็งแรงก็ผลข้างเคียงก็ไม่มากแต่บางคนที่ มีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวอยู่แล้ว ผลข้างเคียงก็ออกมาค่อนข้างหนักนะคะ ปอดอักเสบบ้างอะไรบ้างเป็นมะเร็งปอดบ้างเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดให้ตื่นตระหนกนะคะกริณมาพูดเพื่อเป็นการสะกิดเตือนความรู้สึก ให้เพื่อนๆให้ระมัดระวังไม่ประมาทนะคะ ไม่ประมาทเด็ดขาดค่ะ เพราะถ้าต่างคนต่างมีความประมาทอยู่เกิดอะไรขึ้นมา มันจะล้มเป็นโดมิโนทั้งประเทศเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองในทุกกรณีค่ะ โลกยุคนี้บ้านเมืองเรายุคนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ